ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับครูบอยอีกเช่นเคยนะครับสำหรับบาสเกตบอลนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ 5 นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของ การ Layup Shoot นะครับแต่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นการ Layup Shoot นะครับแบบการก้าวเท้าหรือการหาจุด check mark ในการกระโดดนะครับวันนี้ เราจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว นะฮะในการ หาจุด check mark ไปแล้วนะครับแต่สำหรับอันนี้จะเป็นการลอยตัวหรือการกระโดดนะฮะซึ่งถามว่า มันสำคัญในการ เล่นบาสหรือทำแต้มไหมก็ค่อนข้างที่จะ สำคัญมากๆนะฮะเพราะว่า อุปสรรคในการที่จะ ลอยตัวขึ้นไปทำแต้มแน่นอนครับแน่นอนมันต้องมีคู่ต่อสู้ในการ blocking นะครับขัดขวางเราเพื่อไม่ให้เราทำแต้มได้นะฮะ การเอี้ยวตัวการเอียงตัวหรือการบิดตัวการใช้แขนใช้มือนะครับ follow through นะครับหรือ sprinkle roll นั้นสำคัญที่สุด นะครับในการเล่นบาสเกตบอลนะครับ ทักษะพวกนี้นะครับ เริ่มแรกเราจะฝึกแบบง่ายๆเป็นขั้นพื้นฐานนะครับพอเรานำไปใช้ได้จริงเนี่ย แน่นอนครับทุกคนไม่ว่าใครนักบาสในโลกนี้โดนบล็อกหมดแม้กระทั่งระดับโลกระดับอาชีพ NBA โดนบล็อกทุกคนดังนั้นสิ่งที่เด็กๆจะฝึกนั่นก็คือการลอยตัวนะครับ ทีนี้ เราเอาไปเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราฝึกได้เสร็จแล้วเราเอาไปเล่นเนี่ยแน่นอนว่าเด็กๆก็ต้องโดนบล็อก พอโดนบล็อกเสร็จอย่าไปกลัวอย่าไปตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเวลาเราโดนเอาใหม่ โดนเอาใหม่ ครูบอยใช้คตินี้นะครับในการเล่นบาสนะฮะไม่เคยที่จะ ท้อ เอาประสบการณ์ที่เราโดนบล็อกเนี่ยหรือในการหลบหลีกคู่ต่อสู้เนี่ย นะฮะมาเป็นโอกาสมาเป็นครูของเราแล้วเราก็จะเกิด การเรียนรู้ว่าถ้าทำแบบนี้เราจะโดนป้องกันนะกระโดดขึ้นแบบนี้เราก็จะโดนป้องกันอย่างนี้นะดังนั้นทำยังไง การเล่นบาสต้องใช้แรงกับใช้สมองไปพร้อมๆกัน นะครับมันเป็นความคลาสสิกในการเล่นบาสมากๆอันนี้คือเป็นเสน่ห์ของบาสเกตบอลนะฮะซึ่งครูบอยก็ชอบมีความหลงใหลในการเล่นบาสเกตบอลนะฮะก็ เล่นมาเรื่อยๆจน30 กว่าปีนะครับก็ อิ่มตัวละพอละนะครับก็อยากจะเอาประสบการณ์ดีๆเนี่ยเอามาถ่ายทอดให้เด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตคนไหนที่สนใจในการเล่นบาสเกตบอล นะฮะโอเค เดี๋ยว เรามาพูดถึง คลิปที่แล้วคือคลิปที่4นะครับว่า การหาจุด check mark ในการก้าวเท้า เป็นอย่างไร นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ขอย้อนไปนิดนึง นั่นก็คือการก้าวเท้านะครับครูบอยทำให้ดู 2 แบบใช่ไหมครับ แบบแรกก็คือการ layup แบบยังไม่มีลูกบาสเกตบอล เป็นการจัดท่าทางแล้วก็เป็นการหาจุด check mark ของการก้าวเท้า จำได้ไหมว่าคนถนัดขวา เท้าแรกหรือเท้า หลักจะเป็นเท้าอะไรครับ ติ๊กตอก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 ถูกต้องครับ คนถนัดขวาใช้เท้าขวา คนถนัดซ้ายใช้เท้าซ้ายเป็นเท้าแรก หรือก้าวที่ 1 นั่นเอง นะฮะก้าวที่ 2 จะเป็นเท้าซ้าย เท้าซ้ายจะสำคัญมากในการก้าวและ take ตัวลอยตัวในอากาศ นะฮะแล้วปล่อยบอล นะฮะ เราจะมาต่อเนื่องจาก คลิปที่ 4 นะครับ ก็คือการลอยตัว นะครับ การลอยตัว ถามว่าถูกต้องทุกท่าไหม ถูกต้องหมดใช้ได้หมด เอาที่เด็กๆถนัด นะฮะซึ่งการลอยตัวในที่นี้นะครับ เด็กๆจะงอตัวจะก้มตัวจะยืดตัวได้หมด แต่ทำอย่างไรก็ได้ให้ ลูกบาสนะครับ เข้าไปใกล้ห่วง <coughs> หรือใกล้แป้นบาสมากที่สุด เพราะระดับความสูงอย่างเรา 170 กว่านะครับ มันจะเข้าไปกระโดดดังห่วงเหมือนมืออาชีพเขาก็คงยากนะครับ ก็มีน้อยคนนะฮะ แล้วก็ การที่เรากระโดดขึ้นไปลอยตัวแล้วปล่อย บาสเกตบอลวางไว้ปากห่วง หรือเช็ดแป้นลงห่วงนั้น เป็นเรื่องปกติสำหรับนักบาสของเอเชีย นะครับ เพราะว่าสรีระของเราจะเป็น รูปร่างเล็กนะครับ บางคนสูง 170 160 นะฮะ เอเชียส่วนใหญ่ 181 85 นี่ก็ถือว่าสูงแล้วนะลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับยุโรปเขาเนี่ยเขา 190 ขึ้นหมดนะฮะ มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ความสูงมันสูงอยู่แล้ว และยิ่งเขากระโดดสูง เขาก็ยิ่งได้เปรียบอ่ะให้เด็กๆนึกตามนะครับ ถ้าเป็นระดับยุโรปเนาะห่วงอยู่ตรงนี้ ตัวเขาอยู่แค่นี้ พอเขากระโดดขึ้นปั๊บหัวเข้ามางี้ มือเขาก็เลยห่วงมางี้เขาก็เลยจับดังได้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือเรื่องของ การเล่นอาชีพปกติเลย แต่ของเรานะครับ ตัดภาพมาที่เรา 170 กว่านะฮะ กระโดดขึ้นไปลอยตัว ใกล้ห่วง ใกล้เต็มที่ก็ประมาณ 80 เซน 50 เซน กระโดดขึ้นไปแล้วปล่อยลูกนะครับ หรือเรียกว่า sprinkle roll นะครับ เช็ดแป้นนะครับ ปล่อยลูกบาสโดนแป้นและแป้น ลูกบาสโดนแป้นเสร็จแล้วหักเหลงไปที่ห่วงนะครับ อย่างนี้เรียกว่าการเช็ดแป้น นะครับ ส่วนข้อมือในการกระโดดข้อมือเรียกว่า sprinkle roll นะครับ จำไว้นะจำไว้นะครับ โอเค ขอเสกลูกบาสแป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้วนะฮะ ทีนี้ การเล่นบาสเกตบอลนั้นนะครับเมื่อกี้บอกไว้บอกว่า ตามคลิปที่4นะครับนั่นคือการก้าวเท้าทีนี้พอเด็กๆหนูๆฝึกเสร็จแล้วนะครับมีความชำนาญแล้วในการก้าวเท้า ไม่ยากที่จะให้ การก้าวเท้า ในการลอยตัว นะครับ อ่ะขอทบทวนนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว นะครับ อันนี้ครูบอยจะให้แบบ ปิดจังหวะก่อนนะครับเลี้ยงมา นะครับ check mark จับ ลงเท้าขวาเท้าแรกเราถนัดขวาใช่ไหมหนึ่ง ก้าวที่สอง สองเตรียม take ตัวแล้วเห็นไหมฮะย่อตัวเต็มเตรียม take ตัวแล้วสอง พอสองเสร็จแล้ว โดดขึ้นปึ้งลอยตัว สาม เห็นไหมฮะ เราจะก้าวเท้าแค่สองก้าวเราจะไม่ก้าวเท้า สามก้าวถ้าเราก้าวเท้าสามก้าวถือว่า traveling ถูกต้องดูใหม่นะครับแบบปิดจังหวะ <coughs> เลี้ยงมานะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ เลี้ยงมา หนึ่ง สอง ลอยตัวสามปล่อยบอล เห็นไหมฮะนี่เรียกว่าการ layup การ check mark นะฮะอ่ะ ดูแบบเปิดจังหวะ เปิดจังหวะนะครับเปิดจังหวะ ค่อมปังปังปล่อย อันนี้แบบโดดไม่สูงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุดเฟรม นะฮะอ่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับมาดูด้านข้างกันบ้าง อ่ะไกลๆหน่อยจะได้เห็นนะครับเคาะ เอาสั้นๆนะครับเอาสั้นๆ หนึ่ง สองโดดลอยปล่อยบอล เอาใหม่นะแบบสั้นนะครับ เคาะ หนึ่ง สอง ปล่อยบอล โอเค อ่ะทีนี้มาดูแบบเปิดจังหวะนะครับเปิดจังหวะขึ้นเลยปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไปเลยนะครับ การลอยตัวนะครับการลอยตัว ไปโดดให้ได้ที่สุดให้ได้มากที่สุดอึ๊บ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ดูใหม่นะครับการลอยตัว นี่คือการ Layup Shoot ขอโทษนะครับนี่คือการ Layup Shoot นี่คือจังหวะการก้าวเท้า ของ เท้าที่1 2และลอยตัว เข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับเข้าใจกันแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้ ที่ครูบอยกำลังจะสื่อก็คือเป็นการต่อเนื่อง ต่อเนื่องยังไงต่อเนื่องในการลอยตัวสมมติว่าเราลอยตัวขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้เด็กๆอาจจะไม่ต้องใช้นะครับแต่ว่าครูบอยอยากจะสอนเพื่อที่จะให้ เรียนรู้เกิดการพัฒนาโอเคนะครับ เขาเรียกในการเล่นบาสหรือในการทำแบบนี้เรียกว่า นะครับการคัดบอล การคัดบอลนะครับอ่ะแบบไหนสมมุติว่าเด็กๆลอยตัวขึ้นไปนะครับลักษณะการลอยตัว เหยียดตัวตรงตั้งเข่าขวาขึ้นใช่ไหมครับพอใกล้ใกล้ห่วงเสร็จแล้วปั๊บ ปล่อยลูกบาสสปริงกะโล แบบนี้ นะฮะด้านข้างนะด้านข้างลอยสมมติลอยตัวขึ้นไปแล้วเทคหนึ่งสองลอย สปริงกะโล แบบนี้ นะฮะทีนี้ ปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะทำอะไรที่มันง่ายๆก็คงไม่ได้ นะฮะ ไม่ได้นี้เกิดจากอะไรเกิดจากฝั่งตรงข้าม กระโดดขึ้นมาบล็อก การคัดบอลจึงเกิด การลอยตัวจึงเกิดนี่ไงการลอยตัว พอเราขึ้นไปเสร็จปั๊บ ลอยตัวฝั่งตรงข้ามขึ้นมาบล็อกคัดบอลมือซ้าย ปล่อย ได้ โดดปึ๊บลอยตัวฝั่งตรงข้ามขึ้นมาบล็อก หดบอลขึ้น ใช้มือขวาปล่อย อีกข้างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ได้ เห็นไหมฮะเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหม เริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมเห็นไหมฮะ <coughs> บาสเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่าง ที่ให้เราต้องฝึกฝน ต้องศึกษานะครับมันไม่ได้ยาก นะฮะ โอเค เป็นทักษะความรู้นะครับเป็นทักษะความรู้สามารถไปฝึกได้นะครับสามารถไปต่อยอดได้ครูบอยถึงบอกว่าเด็กๆครับ เข้ามาเรียนนะ ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ให้เกิดประโยชน์ แล้วเด็กๆจะสามารถต่อยอดได้ นะฮะอย่าคิดว่าเป็นการเข้ามาดูแล้วไปเสียเวลา นะครับ อ่ะ Layup Shoot ปั๊บปั๊บลอยตัวโดนบล็อกคัดบอลปล่อยเห็นไหมฮะคัดบอล คนถนัดซ้าย ปั๊บปั๊บปล่อยปึ๊บคัดบอลปล่อยเห็นไหม ได้หมด นะฮะ ยิ่งกระโดดสูงเท่าไหร่ ยืดตัวให้สูงเท่าไหร่ให้มากเท่าไหร่ ตัวเราหรือการกระโดดหรือการก้าวเท้าเนี่ยในเท้าที่2เนี่ยเราจะ take ตัวไปเนี่ย มันก็จะใกล้ห่วงมากเท่านั้น ดังนั้นเมื่อใกล้ห่วงเท่าไหร่ในการ ทำแต้ม ความชัวร์ความแน่นอน ในการทำคะแนน มันก็จะสามารถทำได้ดีขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีการ Layup Shoot ในกีฬาบาสเกตบอล เห็นไหมฮะ อย่าลืม 4 อย่าง นะฮะ 4 อย่าง เลี้ยง การรับการส่ง การชูต การ layup shoot เห็นไหมฮะ 4 อย่าง เอา 4 อย่างนี้ไปประยุกต์ในการเล่นทีม เอา 4 อย่างนี้ไปประยุกต์เล่นกับเพื่อน ได้หมด เล่นได้หมด นะฮะ <coughs> ก็ อยากจะบอกเด็กว่า มันไม่ได้ยาก แค่ต่อยอดทำไมถึงต่อยอด เพราะว่าคลิปที่ 5 เนี่ยที่กำลังดูกันอยู่เนี้ย ต่อเนื่องมาจากคลิปที่ 4 คลิปที่ 4ทำอะไรก็คือการ layup การนับก้าว จนมาถึงคลิปที่ 5 เป็นการลอยตัวในอากาศนะครับ เพื่อทำแต้มเห็นไหมฮะ นี่คือการลอยตัว การลอยตัว นะครับ ถ้าเป็นภาษาบาสนะครับ เป็นความรู้แล้วกันนะครับ ภาษาบาสเรียกว่า jump shot นะครับ jump shot jump shot jump shot มี 2 แบบ 1 jump shot แบบกระโดดขึ้นไปแล้ว shoot 2 jump shot กระโดดขึ้นไปแล้วปุ๊บ cut บอล cut บอล cut บอล เป็นการหลบหลีกคู่ต่อสู้ในขณะลอยตัว แล้วใช้ลูกบาสหลบเพื่อที่จะเช็ดแป้นหรือ เอาวางลงห่วงนั่นเอง <coughs> ขออภัยนะครับบอย <coughs> เจ็บคอนิดหน่อย แล้วก็ ในการเล่นในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ฝึก การทรงตัวนะครับ ฝึกการ balance ฝึกการกระโดดกำลังขานะครับ ฝึกสติปัญญาไหวพริบในการแก้ปัญหา ว่าลอยขึ้นอากาศเนี่ยปุ๊บเราจะทำยังไงต่อพอเขาขึ้นมาบล็อกหนึ่งคนสองคน <coughs> เขาเรียกว่าแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย เด็กๆตัดสินใจยังไง ถ้าตัดสินใจช้าขึ้นไปเสร็จปล่อยบอลเขาบล็อกบุ้ง cut เลย โดนตัดไปเลย นะฮะแต่ถ้าตัดสินใจ มีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามก็จะง่าย ขั้นที่หนึ่งลอยตัวไปปุ๊บเขากระแทก จับ เอาตัวเบียด ปล่อยบอลขึ้นไป เช็ดแป้นลงห่วงเห็นไหมเราก็มีแผน นะฮะบาสทำได้หลายแบบทำอย่างไรก็ได้ ที่หนึ่ง เราสามารถปล่อยบาส เช็ดแป้นลงห่วงได้แต้ม 2ทำอย่างไรก็ได้ให้คู่ต่อสู้เข้ามาตีเรา แล้วเราหลอกเขาเพื่อให้เขาตีไม่ถูกแล้วพอเขาตีไม่ถูกเสร็จปั๊บเขาก็จะมาตีสัมผัสมือเราแขนมือตัว ทำให้คู่ต่อสู้เสียฟาวล์บุคคล นึกออกไหม การเสียฟาวล์บุคคลหมายถึง การที่นักบาสหนึ่งคนอย่างเช่นครูบอยหนึ่งคนเนี่ยลงแข่งขันใน1เกม1เกมมี4 quarter 4 quarter quarter ละ10นาทีรวมกันแล้วเป็น40นาที นะฮะ ใน quarter ที่1ครูบอยทำฟาวล์ไปแล้วการทำฟาวล์ของครูบอยก็คือเข้าไป ฉุดดึงผลักดันตีหลัง สกัดกั้นพวกนี้ ที่กรรมการมองว่า ฝั่ง ตรงข้ามเสียผลประโยชน์นะครับครูบอยก็จะเป็นคนฟาวล์ครูบอยก็จะเสียสิทธิ์ นะครับการฟาวล์บุคคล1ครั้ง พอ quarter ที่2นะครับขึ้นมาอีกครูบอยตีฟาวล์อีก ครูบอยก็จะเสียสิทธิ์ในการฟาวล์บุคคลอีก1ครั้งเป็น2ครั้ง เห็นไหมฮะนี่คือสาระการเรียนรู้นะ แล้วเป็นความรู้ที่เด็กๆจะต้องทราบต้องรู้เพราะว่าการเล่นบาสจะเป็นแบบนี้ นะครับ พอ quarter ที่3ครูบอยฟาวล์อีก1ครั้ง เป็น3ครั้ง ทีนี้ครูบอยต้องประคองตัวแล้วว่าทำยังไงไม่ให้ฟาวล์เกิน เด็กๆทราบไหมว่าคนหนึ่งจะฟาวล์ได้ไม่เกินกี่ครั้ง ติ๊กตอกติ๊กตอก คนที่ทราบก็จะตอบทันทีส่วนคนที่ยังไม่ทราบ ครูบอยจะบอกให้นะครับ ฟาวล์บุคคล อย่างเราเป็นนักกีฬาหนึ่งคนเนี่ยเราลงไป เล่น แต่จริงๆแล้วบาสเกตบอลเขาจะเรียกเป็นตัวนะลูกตัดตัวนักกีฬาบาสเกตบอลนะเขาเรียกเป็นตัวนะฮะแต่ครูบอย ขอเรียกเป็นคนแล้วกันเด็กๆจะได้เข้าใจนะครับการตัดตัวนักกีฬาหนึ่งคนการ ทำฟาวล์ของนักกีฬาหนึ่งคนแบบนี้ <coughs> ไปทำฟาวล์เขาเนี่ย เราจะฟาวล์ได้ไม่เกิน เฉลย5ครั้ง ถ้าครบ5ครั้งเมื่อไหร่ครูบอยไปทำฟาวล์คู่ต่อสู้ครบ5ครั้งครูบอยจะเสียสิทธิ์ในการเล่นบาสใน1เกมนั้นนั่นหมายความว่าถ้าครูบอยทำฟาวล์ได้5ครั้งหรือครบ5ครั้งครูบอยจะโดนไล่ออกนั่นเอง ชัดเจนไหมลูก อันนี้คือการสอดแทรกความรู้ให้เด็กๆเด็กๆจะได้ทราบและเข้าใจ โอเคนะครับเข้าใจนะฮะเข้าใจนะครับการทำฟาวล์ครบ5ครั้ง ของบุคคล1คน จะโดนเชิญออกหรือหมดสิทธิ์ในการเล่นนั่นเอง เห็นไหมครับ นี่ก็เป็น ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับของบาสเกตบอลเดี๋ยวขออนุญาตเสกลูกบาสให้หายไปก่อนนะครับ ปิ้ง หายไปแล้วนะฮะ อ่ะทีนี้ก็กลับมาเรื่องของ การส่งการบ้านแล้วก็แพลตฟอร์มนะครับครูบอยจะพยายามย้ำเสมอว่า เด็กป .4 5 6 มัธยม 1 2 3 อะไรก็แล้วแต่ครูบอยจะไม่ตามงานนะ เพราะถือว่าเด็กๆโตแล้วนะครับก็จะให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วส่งแพลตฟอร์มกลับมาซึ่งมันไม่ได้ยากเลยลูกสมัยนี้เป็นโทรศัพท์มือถือยิ่งง่ายหนักเข้าไปเลยนะครับติดต่อออนไลน์โลกออนไลน์อะไรต่างๆง่ายมากๆนะฮะแล้วส่วนเด็ก 1 2 3นะฮะครูบอยก็จะตามหน่อยเพราะเขายังเด็กมากๆนะฮะก็อยากฝึกให้เด็กๆเกิดความรับผิดชอบในการทำงานแล้วส่ง พยายามดูคลิปของครูบอยตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเด็กๆจะได้ความรู้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตใครก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องของเด็กๆเองที่อยู่บ้านแล้วดูคลิปครูบอยอยู่เนี่ย ได้ความรู้แน่นอน นะฮะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปที่5นะครับว่าด้วยเรื่องของการ layup นะครับและเป็นการลอยตัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ครูบอยก็มีสาระดีๆและทริคต่างๆเอามาฝากเด็กๆเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามกันได้กับบาสเกตบอลครูบอย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ